ท่านยังสวัสดีทุกคนนะคะอยู่กับช่องของ filmmii เองนะคะ ก็วันนี้นะคะทำ reaction นิทานพันดาวนะคะ เป็น Official Trailer แล้วนะคะ ทุกคนค่ะก็คือเพิ่งปล่อยวันนี้เลยวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ ก็คือแบบดีใจมากแต่เมื่อวานนี้ที่มีทาง จี เอ็ม เอ็ม ประกาศว่าจะปล่อย trailer ออกมาคือแบบดีใจมากเป็นเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยมากๆนะคะทุกคนเออนั่นแหละเป็นเรื่องที่ทุกคนรอคอยมานานมากรวมถึงตัวฟิล์มด้วย คือมันปล่อย pilot ตั้งแต่ปีที่แล้ว ถ้าจะไม่ผิดนะ ประมาณหนึ่งปีสองเดือนสามเดือนสักประมาณเนี้ยแหละเออคือปล่อยมาสักพักหนึ่งแล้วนะว่า ก็ยังไม่มีกำหนดฉายเพราะโดนเลื่อนน่าจะโดนเลื่อนต่างๆนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ปล่อยมาแล้วน่าจะได้ฉายจริงๆแล้วแหละเนาะไปไปดูกัน
หัวหน้า หัวหน้าเชื่อเรื่องตำนานผาปันดาวด้วยเหรอ
เสียงดังจัง
เชื่อสิ
แล้วหัวหน้าไม่อยากมีใครสักคนบ้างเหรอ
โอ้ย สวยอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียงเพลงเสียงเพลงดีมาก
ชีวิตพวกพี่มีแต่ต้นไม้มีแต่ป่า
เสียงเพลงดีมากอ่ะ
พวกเราทุกคนถึงได้อุทิศชีวิตทั้งหมดเพื่อเก็บรักษามันไว้
เสียงเพลงทำฉันขนลุก
ไว้เดี๋ยวหนูกลับมาจากกรุงเทพเมื่อไหร่อะ
โอ้ยรอยยิ้มมาก
หัวหน้าพาหนูไปที่นี่นะ
ผู้หญิงคือสวยมาก อุ้ย อดกลับจากกรุงเทพแล้วทอฝัน
ไม่มีวันให้อภัยคนทำ
เรื่องแบบเนี้ยมันไม่แพ้ตั้งใจหรอกเว้ย แล้วฝั่งนู้นเขาก็บอกด้วยว่ามันเป็นอุบัติเหตุ
โห ย ตายแต่ก็เล็บยังสวยอยู่ว่าซ่าน
ผมเป็นไรอะครับ
คนไข้เพิ่งได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจมาค่ะ
อุ้ยมาแล้ว ผ่าตัดเป็นหัวใจ
รู้สึกยังไงบ้างเหรอ ที่มีหัวใจคนอื่นอยู่ในตัวเราอะ
อุ้ย การเดินทางครั้งใหม่
เทียนอยากรู้ว่าใครเป็นคนให้ปาฏิหาริย์นี้กับเทียนอ่ะ
แกไม่ต้องสนใจหรอก
อ๋อ อยากรู้เจ้าของหัวใจที่อยู่ในร่างเรา
อะไรวะ กูก็แค่อยากรู้ว่าว่าเขาเป็นใคร นางสาวทอฝันเจริญผล
ของหัวใจดวงเดิม
มาสมัครเป็นครูอาสา เราอยากไปสอนที่ไหนล่ะ หมู่บ้านผาพันดาวครับ คุณรู้ไหมที่นั่นเนี่ยมันลำบากมากเลยนะ
อุ้ยชอบไปแบบนี้จังเลยอ่ะ
หัวหน้าครับ นี่ครูเทียนครูอาสาคนใหม่ครับ
สวยมากอ่ะ
อ่อนแดดแบบเนี้ย
เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง
ถ้าคุณอยู่ไม่ได้ ก็รีบบอกผม ผมจะได้หารถไปส่ง ผมสงสาร
เป็นทหารที่หล่อมาก
แล้วก็คงไม่รีบกลับเร็วๆเนี่ย
มันยังไงกันแน่วะนี่เพื่อนกูเนี่ย
เลิศ
ดูแลกูคนนี้ดีเป็นพิเศษ
โอ้ย ยิ้ม โอ้ย มีคำกองแกล้งนิดนึง
นี่มันเสื้อเจ้าหน้าที่นี่
เมียเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ใส่ดอกบอย
ผมไม่ใช่เมียกูนะ
อุ้ย กูอยากเป็นมาก
เด็กๆไปไหนหมด
กลับบ้านหมดละ
เวลานี้เนี่ยนะ ถ้าคุณคิดว่าการมาที่เนี่ย
เอา
เป็นการเสียสละอันยิ่งใหญ่
อะไรอ่ะ
แล้วทำไมพี่อยากให้ตัวเองได้เป็นครูอีกเลย
เด็ก โอ้ย เหมือนเด็กแอนตี้ว่าไม่อยากเรียนครูคนใหม่ปะอู้ต่อยทำไมอ่ะ
คุณจะต้องเจออะไรเยอะที่ทำ ให้คุณท้อใจ ทำให้คุณเสียใจ
อุ้ย
ทำให้คุณผิดหวัง
โอ้ย
ถึงขนาดจะต้องถอดใจเลยนะ
ผมเคยเกือบตายมาแล้วครั้งหนึ่ง
โอ้ยทำไมอ่ะ
แล้วตอนเนี้ย ผมเหมือนได้เกิดใหม่อะ แล้วผมอยากใช้โอกาสในครั้งเนี้ย ทำอะไรเพื่อคนอื่นบ้างอะ
นิทานเรื่องเล่าในนิทาน
เป็นอาชีพเป็นชีวิตของทุกคนที่นี่
โอ้ยมาแล้วก็มาแล้วเอ้ย
ถ้าผมต้องตายจากที่นี่
โอ้ยน่ารัก
ไม่เสียใจ แต่คุณก็อย่าลืมคิดถึงคนข้างหลังด้วยนะ
อุ้ยอุ้ยจับเขาจับเฮ้ยเฮ้ย จะกลายเป็นจริง
ถ้าไม่มีผมสักคนเนี่ย
อุ้ย อุ้ยไม่ชอบเลยยิงปืนอะไรแบบนี้เลยไม่ชอบเลยอ่ะ
หัวหน้าเองไม่เดือดร้อนขนาดเนี้ย
ด้วยแรงอธิษฐาน
ผมภูมิใจ ผมบอกแล้วไง
อุ้ย
ผมคือหน้าที่ดูแลคุณ
ไกลมาก โอ้ย แห่งพันล้านดวงดาวข้าวตัง
เขาบอกว่า ให้อธิษฐานที่ผา ในวันสิ้นปีอะ นับดาวได้ครบหนึ่งพันดวงแล้วขอพรเรื่องความรักเนี่ย
โอ้ย ดาวเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ยเพลงดีนะ
คุณจะนับดาวได้ไม่ครบพันดวง
ว้าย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 
ไม่เป็นไร เพราะสุดท้าย
อุ้ยกอดมีการกอด
คุณก็ได้ทำให้คำอธิษฐานของทอฝันเป็นจริงแล้ว
สวยมากอ่ะ มึงสวยทุกฉากเลยอ่ะ ขนลุกเลยนะเนี่ยมึงดู อุ้ยนี่สวย โลดดอนิทานพันดาวทุกวันศุกร์เวลา สองทุ่มครึ่ง ทาง จี เอ็ม ยี่สิบห้าย้อนหลังบนไลน์ทีวีเวลาสี่ทุ่มครึ่งเริ่มวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมนี้ โลด ดีมากทุกคนบอกเลยว่าดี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  เป็นอะไรที่ดีมากฟิล์มรอเลยเดี๋ยวเราทำ react เลย จะเหมือนรอบที่ทำขั้นกูหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะแต่ว่ารอแล้วฉันรอแล้ววอทาจิมเอ็มนะคะอย่า อย่าบอกคลิปน้อง ขอร้องนะคะ สงสารเด็กด้วย <laughs> ชอบมากค่ะทุกคนเต็มสิบฟิล์มให้สิบเลยเพราะฟิล์มอยากดูเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยส่วนตัวเนาะแล้วแบบเออพอออกมามันดีอ่ะมันเป็นแบบ ซีรีส์วายชนบทนิดนึงแบบอยู่บนเขาความรักของทหารอ่ะมันไม่ค่อยเห็นในมุมนี้เท่าไหร่ไงเออชอบมากนะคะ แบตกล้องจะหมดแล้วก็ใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเดี๋ยวมาทำ react พร้อมๆกัน รอดูกันวันที่ยี่สิบเก้า จะไม่ late แล้ว สัญญาสัญญาสัญญา <laughs> บ๊ายบาย